เจ็ด วิธีตอบแทนพระคุณพ่อแม่ หนึ่ง พ่อแม่เลี้ยงเรามาเราควรจะตอบแทนบุญคุณพ่อแม่ตามฐานะตามกำลังที่เราทำได้ สอง ช่วยประหยัดรายจ่าย หากเรายังไม่สามารถหาเงินมาเลี้ยงดูพ่อแม่ได้ ก็อย่าทำลายล้างทรัพย์สิน ช่วยพ่อแม่ประหยัดเพื่อให้พ่อแม่สบายใจค่ะ สาม ช่วยทำธุรกิจของพ่อแม่ด้วยความเต็มใจ ไม่บิดพริ้ว หรือเอาแต่หลีกเลี่ยง ไม่เห็นความสำคัญในธุระของพ่อแม่ สี่ คอยดูแลยามป่วยไข้ หรือว่าพาไปหาหมอเพื่อรักษาค่ะ ห้า รักษาความสามัคคีในหมู่พี่น้อง พี่น้องที่รักและช่วยเหลือกัน คือหนึ่งในความปรารถนาของพ่อแม่ หก ต้องไม่ทำให้พ่อแม่ลำบากใจและหนักใจ มีความรับผิดชอบทั้งในเรื่องส่วนตัว การงานจะได้เป็นแบบอย่างที่ดีของลูกหลานต่อไปค่ะ เจ็ด ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้เมื่อพ่อแม่ล่วงลับ พ่อและแม่คือผู้ที่มีพระคุณ อย่าลืมดูแลเอาใจใส่ แล้วลองนำเอาหลักที่แนะนำไปประยุกต์ใช้ให้เหมาะสมกับแต่ละคนตามสไตล์ของเราดูนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ช่วยแชร์ไปให้ลูกๆหลานๆ เพื่อที่จะได้ช่วยกันดูแลพ่อแม่ของเราค่ะ